ประกาศวันเปิดตัวพร้อมภาพเรนเดอร์ทางการ vivo X100 Ultra vivo X100s และ vivo X100s Pro วันที่ 13 พฤษภาคมนี้ ล่าสุดทาง vivo ประเทศจีนก็ได้ประกาศวันเปิดตัวของ vivo X100 Series เรียบร้อยแล้วครับ โดยงานจะจัดขึ้นในวันที่ 13 พฤษภาคมนี้เวลา 19 นาฬิกาซึ่งตรงกับบ้านเราในเวลา 18 นาฬิกาครับ พร้อมยืนยันรุ่นที่จะเปิดตัวแบบครบถ้วนคือ vivo X100 Ultra vivo X100s vivo X100s Pro แถมยังเผยโฉมทางการออกมาครบทุกสีแล้วครับ โดยดีไซน์ของ vivo X100 Series ใหม่นี้จะมีความแตกต่างกันในแต่ละรุ่น และจะมีความจุที่ต่างกันไปด้วยตามนี้ครับ vivo X100 Ultra มาพร้อมจอโค้ง และกรอบเลนส์ใหญ่พิเศษกว่ารุ่นอื่นๆ มีทั้งหมด3สีคือ สีดำ สีไทเทเนียม และสีขาว มีรุ่นความจุให้เลือกตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก รุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก และรุ่นแรม 16 กิก รอม 1 TB vivo X100s มีหน้าจอแบบแบน กรอบเครื่องเหลี่ยม มีทั้งหมด4สีคือ สีดำ สีไทเทเนียม สีเขียว และสีขาว มีความจุให้เลือกตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก รุ่นแรม 16 กิก รอม 256 กิก รุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก และรุ่นแรม 16 กิก รอม 1 TB vivo X100s Pro ให้หน้าจอแบบโค้ง มีดีไซน์โดยรวมเหมือนกับ vivo X100 Pro มีทั้งหมด3สีคือ สีขาว สีไทเทเนียม และสีดำ มีความจุให้เลือกตามนี้ครับ รุ่นแรม 12 กิก รอม 256 กิก รุ่นแรม 16 กิก รอม 512 กิก และรุ่นแรม 16 กิก รอม 1 TB ครับ